สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้ใหม่นะครับในการ รีวิว ของสะสมนะครับ ก็จะเป็นจาก ค่ายอนิเมะนะครับ ก็ได้ทำการ ผลิตหรือว่าไงวะจัดทำขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็นการสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับอุลตร้าแมน เพื่อแลกของรางวัลนะครับ ในสมัยก่อนตอนเราเด็กๆนะครับ เมื่อ 30 20-30 ปีที่แล้วนะ ก็จะเป็นช่วงที่ฮิตกันมากเลยนะครับ เป็นแปะสมุด แปะไปเรื่อยๆเพื่อเอาไปแลกชิงโชค ชิงรางวัลอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ปัจจุบันได้กลับมาทำกันเรื่อยๆ แต่ละค่ายแต่ละค่ายทำมาเรื่อยๆนะครับ แข่งขันกันสูงมากนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกค่ายยักษ์ใหญ่หนึ่งนะครับ ที่ จัดทำขึ้นมาโปรเจกต์นี้นะครับ ได้ทำมาเรื่อยๆจนมาถึงเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นออนไลน์ไปนะครับ เพราะว่าผมจะเลือกเก็บแค่บางงานนะ บางงานที่แบบการ์ตูนโปรดเงี้ยผมจะเก็บนะครับ แต่อย่างอุลตร้าแมนเนี่ยผมไม่แทบไม่รู้จักใครเลยนะ <laughs> รู้จักแค่ว่ามันคืออุลตร้าแมนอะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมลองมาชมกันเลยนะครับ อันนี้ผมสั่งไป2เล่มนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แบบ2เล่มแบบคละลายนะ มันมีหลายลายนะเล่มอ่ะ อันนี้คือแบบสุ่มลายมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่านะ มันมีทั้งหมดน่าจะ8แบบหรือเปล่านะ นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมแกะเลย อุ๊ย ตัดเผลอโดนซอง ข้างใน โอเคครับ ไม่ปรึ้ง โอ้ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใน1เล่มเนี่ยจะมีสติกเกอร์มาให้นะครับ2ซองนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูเล่มข้างในกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ นี่ผมไม่รู้นะครับว่าได้อะไรบ้าง ตอนนี้มีหลายช่องทางนะครับ หลายช่องทางในการจัดซื้อ หรือว่าสั่งซื้อนะครับ อันนี้ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะครับ ให้ไปติดตาม ข่าวสารจากอุลตร้าแมนหรือ ของเล่นแถมขนมขนมแถมของเล่นหรือของสะสมในวัยเด็กนะครับ ในเพจอนิเมะรันได้เลยนะครับ โอเคครับมา นี่ครับ คลาสสิกเลยนะ เป็นรูปภาพที่แบบว่ามันดูคลาสสิกมากเลยนะผมว่า ข้างในเราก็จะเห็นเป็น ก็ มีเนื้อหาต่างๆนะครับ นี่การ์ดเลเซอร์สุดพิเศษ 40 ใบ เนี่ยเป็น box set นะครับแลกฟรี มีรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ นี่ ครบกี่เล่มก็จะมีแจ้งรายละเอียดเลยนะครับเนี่ย ก็นี่ครับ หน้าต่อไปก็เป็น นี่ อะไรเอ่ยอ๋อครบ8ใบนี่มีเสื้อนะครับเนี่ย แลกเสื้อก็มีนะครับ ก็นี่คืออะไรเอ่ย นี่ครับผมจะเปิดดูนะครับอ้าวนี่มีโปสเตอร์ด้วยโปสเตอร์นะครับน่าจะสุ่มเหมือนกันนะครับ นี่ เนี่ยผมรู้จักอุลตร้าแมนอ่ะแล้วก็รู้จักไอ้เซตตอนนะครับเซตตอนนะพอรู้จักอยู่ นี่นะครับมีโปสเตอร์แถมให้ด้วยนะครับ สวยนะครับก็ ในต่างๆก็จะเป็นการแปะสติกเกอร์ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรา นี่แบบซื้อแบบลังก็มีนะครับสั่งซื้อแบบลังก็มี นี่คืออะไรอ่ะ สมมติว่าเรื่องต่อไปคืออะไรนะ พบกันโปรเจกต์หน้านะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนโปรเจกต์หน้าเลยหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับก็มีช่องทางหลายช่องทางมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับ แล้วนี่ไง สมุดมีทั้งหมด8ลายนะครับ8ลาย นี่ เห็นไหม8ลาย ภาพมันดูคลาสสิกดีนะ แล้วก็เป็นเลเซอร์ตัวหนังสือด้วยนะ อุลตร้าแมนเนี่ย เดี๋ยวผมมาแกะดู ข้างในกันนะครับว่าผมจะได้สติกเกอร์ rare อะไรหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับก็เป็นซองนี้มานะครับ ซองละ20 บาทนะครับบรรจุ15ใบนะครับ ลองแกะเลยนะครับปึ๊บ อ๋อเป็นอย่างนี้มานะครับนี่ หนาๆเลยนะหนาๆมาเลย ซึบ ว้าวสวยจังเลย อันนี้สวยนะเนี่ยอุ้ยมันงานมันสวยมากเลยนะ เนี่ย งานดีนะ แล้วก็นี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เลเซอร์มันจะอยู่หลังๆนะครับผมเห็นละ ด้านหลังมันจะเป็นสีเทานะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเราจะได้เลเซอร์แบบไหนนะครับมันจะวิบวับวิบวับนะครับเลเซอร์ นี่ อุ้ย เบอร์10อยู่เดี่ยวอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่เบอร์140นะครับ นี่ เลเซอร์นี้สวยว่ะ สวยนะ มัน rare หรือเปล่านะ เฮ้ยน่าเก็บนะเนี่ย200เบอร์200เนี่ย แล้วก็เนี่ยต่อกันมานะครับ โอ้ เบอร์12นี่คือ rare ไหมเนี่ย ฮะ เนี่ยภาพเนี้ย มันเป็นท่าฮิตเลยนะ เป็นท่าฮิตเลยอ่ะ มาเดี๋ยวผมวางก่อน ชึบ ปึ๊บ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  มันมีที่ฉีกด้วยนะ ฟึบ นี่ครับก็ไปเลย ไปเลย อุ้ย เฮ้ยนี่มันต้องพิเศษอะไรแน่ๆเลยเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย งงงอ่ะ เนี่ย เลเซอร์นะครับ เป็นวิบวับวิบวับโอ้ยนี่ซ้ำมาเลยนะครับเนี่ยเบอร์200เนี่ยนี่ผมไม่มีข้อมูลเลยนะผมไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลเลยนะเนี่ย ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเอามา รีวิวก่อนแล้วกันเนาะไม่ต้องไปศึกษาหรอกเพราะผมบอกว่า ผมอยากรีวิวที่มันแบบว่าเรียวๆ แบบว่าอยากชมว่า การ์ดใบนี้มันหายาก คือผมตีละผมไม่อยากไปตีราคาการ์ดนะครับ ราคาสติกเกอร์การ์ดสติกเกอร์เดี๋ยวนี้มันก็มาพร้อมๆกันเนาะแบบของอะ แบบ ของแพงต้อง จะสวยกว่ามีราคาต้อง rare กว่า อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมอยากรีวิวแบบว่าไม่รู้ราคาของพวกมันอะแต่มาดูที่เนื้องานจริงๆของมันนะ เนี่ยมาดูเนื้องานใบเนี้ยมันอาจจะแบบราคาหลายร้อยก็ได้แต่ผมขอดูเนื้องานก่อนว่า มันคุ้มค่าต่อก่อนแต่ แบบได้หรือเปล่ามันสวยหรือเปล่าแต่มองจากเฉดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยตามลำดับอยู่นะ แบบ มันเป็นแบบความคมความอย่างเงี้ยใบเนี้ยมันโอเคเลยนะแล้วก็อันเนี้ยที่อันนี้ไม่รู้ว่ามันแรจริงหรือเปล่านะเพราะว่า มันมาเป็นอย่างเงี้ย มันดูแปลกตาดีอ่ะมันสำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่แรก็ได้แต่สำหรับผมมันแรสำหรับผมนะเพราะมันดูแปลกตาดีเนี่ย มาเล่มต่อไปครับผมเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ข้างในก็เหมือนกันครับแปะเหมือนกันมันก็ต้องเหมือนกันนะอุ้ย โปสเตอร์นี้สวยนะ อุ้ยเป็นโปสเตอร์รวม เราอุลตร้าแมนนะครับ นี่ โปสเตอร์นี้เขาก็สุ่มใช่ไหมแถมโปสเตอร์ฟรีทุกเล่มสุดพิเศษพบพี่น้องอุลตร้าแมนยุคโชวะนะครับ นี่โปสเตอร์สวยมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับในนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ โฆษณาเหมือนทั่วไปนะครับ มันก็ต้องแปะมันเหมือนกันแหละครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันนะครับเอาซองสีแดงก่อนเลยนะ มา ปึ๊บ ชึงโอ้ยสวยนะเนี่ย เอาไฟมา นะครับแล้วก็ลงมาอุ้ย มาแบบเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับเบอร์10เบอร์10เบอร์10นะครับเดี๋ยวเบอร์10ผมขอดูหน้าเบอร์10หน่อย อ๋อนี่มันเป็นหน้าแบบน่าจะเป็นหน้ารวมนะครับเนี่ยแปะแปะแปะ นะ เดี๋ยวดิ แล้วก็มา ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้เมื่อกี้ได้แบบไอ้นี่ป่ะ แบบเลเซอร์ แต่เนี้ยผมได้แบบ ธรรมดานะครับเนี่ยเห็นนะ มันจะมีแบบสะสมแบบเลเซอร์นะครับเป็นเล่มเลเซอร์แบบธรรมดานะครับก็คือว่าสติกเกอร์ธรรมดาครบ2เล่มมันก็จะได้เนี้ยแต่ถ้าเป็นเลเซอร์1เล่มหรือธรรมดา3เล่มมันก็จะได้เป็น box set นี้นะครับ นี่ ก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้นะครับ นะครับ ต่อไปอู้เบอร์เดี่ยวๆมาอีกแล้วครับ ไอ้ตัวเดี่ยวๆเบอร์100นะครับ นี่ มาครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เดี่ยวๆนะครับเบอร์159นะครับ ว้าว แบบเดี่ยวๆอย่างนี้สวยนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันแบบ ไม่ต้องต่อให้เยอะนะครับเนี่ย โอ้อันนี้เป็นฉากนะครับ เบอร์125นะครับ เนี่ยโอ้ย สวยนะ133เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรอีกบ้างนะครับ อีกซองหนึ่งนะ ธรรมดาเนี่ย ผมว่าผมจะไม่แปะนะ เพราะว่าเดี๋ยวดูก่อน ขอคิดดูก่อนแล้วกันเนาะ ยังไม่อยากแปะ เพราะอยากให้แบบเก็บสมุดเล่มเปล่าๆก่อนนะ โอเคละ ฮึบ ฮึบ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  ชุม เปิดมาเลยครับ เปิดประเดิมนะครับ ว่าผมจะได้อะไร ฮึบ โอ้ยเดียวๆมาอีกแล้วนะครับ เบอร์130นี่เหมือนได้ไปเมื่อกี้ปะ น่าจะได้ไปเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็105ไปต่อนะครับ ตัวมาเลย ว้าว แบบเดียวๆมาอีกแล้ว เบอร์10นะครับ โอ้ เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ไปใช่ไหม เบอร์10นี่ อันนี้เบอร์197นะครับ นี่ เปิดดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนต่างๆนะครับ โอ้ย อันนี้ผม ได้ไปแล้วแต่ เปิดซ้ำเจอซ้ำนะเนี่ย140นะครับ โอ้ย นี่เป็นฉากเดี่ยวๆนะครับเนี่ย เบอร์114เป็นฉากเดี่ยวๆเลย เห็นไหม อุ้ย เป็นฉากอีกแล้ว206ว้าว สวยเลย ชึบ นี่ อดแล้วครับ ก็การรีวิวนะครับ ครั้งนี้ถามว่า เป็นไงล่ะครับผมชอบนะ เพราะว่ามันดูคลาสสิกสมัยก่อนดีนะ มันดูแบบสวยงามมากเลยนะ แต่ถามว่าเรื่องราคาเหรอ ราคาเนี้ยที่ผมตามราคาเนี่ยว่ามัน70ใช่ไหม ผมว่าราคามัน เอาตรงว่าสมุดสมัยก่อนอะแม่งเล่มละ10 บาทอะ สมัยนี้แม่งเล่มละ70แต่คือตามยุคสมัยเนาะ แต่ผมก็ ถามว่าคะแนน เรื่องเนื้องาน อะไรต่ออะไรผมว่า ไม่อยากจะให้คะแนนนะ เพราะว่าผมมองภาพรวมแล้วมันให้คะแนนยากมาก แล้วก็ช่วงนี้คือแบบไม่กล้าให้คะแนนเยอะนะ เดี๋ยวดราม่าใส่ผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ถ้าถามว่าชอบไหมนะครับ ก็ ถามว่าชอบไหมก็ถือระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ผมไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามอยู่แล้วเรื่องนี้ แต่ถามว่าเรื่องเนื้องานคุ้มกับราคาที่จ่ายไหมผมว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ 70 บาท เพราะว่าได้ทั้งโปสเตอร์แล้วคือคุณภาพเล่มมันก็ไม่ใช่แบบ หมูเนาะ ก็ถ้ามี10คะแนนก็ให้เต็ม10แล้วครับผมให้10ทุกงานแล้วครับ ไม่มีตำหนิไม่มีติอะไรนะผมมองว่ามันไม่น่าติอะไรได้นะแล้วเขาก็คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือภาพก็จะดูแบบว่ายุคเก่าๆนะครับไม่มันไม่ได้แตกเพื่อ ให้มันแบบ เป็นงานผิดพลาดหรืออะไรนะครับแบบ มันดูคลาสสิก ดีนะครับ โอเค แล้วก็โปสเตอร์ผมถูกใจโปสเตอร์นี่แหละที่ผมถึงให้คะแนนเต็ม10เนี่ย มันคืออุลตร้าแมนที่เรารู้จักกันน่ะ เนี่ยพวกเนี้ย เป็นยุคโชวะใช่ไหม โอเคครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอุลตร้าแมนหรืออะไรอีกก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่อยาก ติดตามข่าวสารจาก ของเล่นแบบอย่างนี้นะครับเป็นของอุลตร้าแมนในช่วงนี้นะครับก็ไปติดตามที่ เพจ animaterun นะครับ วันนี้อาจจะเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมบทตัวเองที่จะพูดเรื่องเกี่ยวอะไรบ้างนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบายครับผมชอบนะสติ๊กเกอร์เนี้ย สวยงามเจอกัน เนี่ย โคตรเฟี้ยวเลยนะ เนี่ยมันดูคลาสสิกมากเลย